อัปเดตความเคลื่อนไหวโรเซ่กับเจนนี่บินลัดฟ้าถึงนิวยอร์กแล้วนะคะ คาดว่าเตรียมเข้าร่วมงาน Met Gala ที่จะจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ Metropolitan Museum of Art ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งจะตรงกับเวลาไทยก็คือวันที่ สอง นะ เพราะว่าเวลาของไทยนั้นจะเร็วกว่าเขานิดนึง โดยครั้งนี้ผู้เข้าร่วมงานจะมาใน Dream in Honor of Karl ภายใต้นิทรรศการ Karl Lagerfeld A Life of Beauty โดยครั้งนี้ค่ะก็มีแขกสุดพิเศษมาร่วมงานด้วยเหมือนกัน นั่นก็คือชูเป้ค่ะ เป็นแมวสุดที่รักของดีไซเนอร์ผู้ล่วงลับนะคะ อย่างคุณคาร์ล ลากาเฟลมาร่วมงานนี้อีกด้วย ก็รอชมงานของสองสาวสวยนะ เจนนี่กับโรเซ่กันได้เลยนะคะ ในวันที่ สอง พฤษภาคม ส่วนน้องลิซ่ากับพี่จิซูค่ะ ใจยังอยู่ที่ แอล เอ นะคะ น้องลิซ่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับพี่กาด โห เห็นแล้วแบบว่าน่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ ดูสิคะตอนที่ยื่นแจ็คเก็ตสีแดงฝากพี่กาดให้ช่วยถือให้หน่อยเนี่ย แหมต้องยิ้มอ้อนแบบนี้กันเลยเหรอคะตลิด เห็นแล้วในใจละลายกันเลยทีเดียวนะคะ อาชีพกาดเนี่ยเขารับสมัครตรงไหนบ้างนะ ชักอยากจะเปลี่ยนอาชีพแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ถ้าได้อยู่ใกล้ๆสาวๆแบล็คพิงค์แบบนี้ก็คงจะกลายเป็นอาชีพในฝันเลยเนาะ ดูสิคะอย่างพี่จิซูค่ะออกไปเดินเล่นข้างนอกใน แอล เอ ก็คงจะต้องมีบอดี้การ์ดติดตามไปด้วยใช่ไหม อันนี้เห็นแล้วก็อยากจะเป็นบอดี้การ์ดของพี่จิซูด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะแอดก็เอาอัปเดตความเคลื่อนไหวใหม่ๆของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากค่ะ ส่วนตอนนี้พี่จีซูกับน้องลิซ่าอยู่ที่ไหนนั้นคงจะต้องคอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆแอดจะมาเล่าให้ฟังอีก แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า